สวัสดีครับ สวัสดีวันทำงานครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 10 เมษายนนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ ทางสวนก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงคลิปเลยครับผมนะต้องประทานโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เร่งทำจำนวนอยู่ครับนะขายไม่ทันนะทั้งขายส่งหน้าร้านเองหน้าสวนเองนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดใน Facebook นะครับตอนนี้ก็ต้นไม้ออกไม่ทันนะครับรอก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับพี่ต้องประทานโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาบอนเก่ามาแนะนำอีกเช่นเคยครับผมบอนชนิดนี้มีชื่อว่านางมณโฑนะครับผมนางมณโฑตับรามเกียรติ์นะครับเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บอีกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับ ใบจะออกสีชมพูนะครับผมสีชมพูสวยเลยนะครับแล้วก็กระดูกนะครับ กระดูกจะเป็นสีขาวสว่างนะครับ สวยมากนี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับผมอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มแต่ไม้เลี้ยงนอกตู้นะครับเลี้ยงเกิน6เดือนแล้วนะครับไม้จะกัดสีสวยมากเลี้ยงนอกตู้รดน้ำให้สม่ำเสมอพอหน้าดินชุ่มนะครับไม้ก็จะสวยงามนะครับนะฮะขอให้หน้าดินชุ่มอย่างเดียวบอนจะได้ไม่ยุบเนาะพี่เนาะนะขยันรดน้ำหน่อย <laughs> ต้นนี้มีหน่อแล้วนะฮะสวยมากๆเลยก้านนะก้านเป็นสีเขียวมีเสี้ยนนะครับ มีเสี้ยนเส้นเล็กๆเล็กๆไล่ขึ้นนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเป็นบอนที่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับสวยจริงๆครับพี่ๆครับนะครับ ก็ ทางสวนก็มีแบ่งไม่เยอะนะครับเพราะว่าทำจำนวนได้ไม่เยอะแล้วของเรามีแม่อยู่ประมาณ3แม่นะครับแล้วเราผ่าเป็นชิ้นใหญ่มากนะชิ้นแบบนี้เลยฮะผ่าชิ้นใหญ่มากก็เลยค่อนข้างได้จำนวนที่น้อยนะครับวันนี้มีต้นลูกมาแบ่งแค่ นะครับ3ต้นเท่านั้นนะครับพี่ๆ3ต้นเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นลูกกันนะเดี๋ยวดูต้นแม่ชัดๆใกล้ๆนะครับพี่นะ เดี๋ยวซูมให้ชัดๆเลย เห็นไหมพี่สวยไหมครับ ไปดูต้นลูกกันครับพี่ รับชมกันต่อเลยครับต้นลูกมีแค่3ต้นเท่านั้นครับ หมดแล้วหมดเลยอีกเช่นเคยนะครับผมนางมณโฑนะครับ ไซส์อย่างนี้เลยนะครับ ไปเปลี่ยนกระถาง8นิ้ว10นิ้วได้เลยนะครับไซส์สวยๆล้นๆกระถาง4นิ้วแล้วนะครับทางสวนแบ่งให้ในราคา150 บาทเท่านั้นนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับผมต้นที่1นะครับผม มาดูต้นที่2 ต้นที่2 150 บาทนะครับ เท่านั้นนะครับผมสวยๆแล้ว นะครับ มาดูต้นที่3นะครับ นะเริ่มจะกัดหน้าชมพูมาแล้วนะครับผมไซส์เดียวกันเลย150 บาทเท่านั้นนะครับผมมีแค่3ต้นนะ <laughs> คือไลฟ์สดออกหมดแล้วครับพี่ไลฟ์สดออกหมดแล้ว <laughs> แทบไม่เหลือเลยอ่ะ3ต้นสุดท้ายนะครับถ้าพี่ท่านไหนชอบนะครับ โทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับพี่นะครับมีค่าส่ง40 บาทนะครับคุณพี่ครับยังไงขอบคุณมากๆครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ